ใครเคยสงสัยบ้างครับผมว่าเวลาเราไปรับคำปรึกษาเนี่ยกับนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยนะครับในห้องนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องราวที่รู้กันอยู่แค่2คนนะครับผมคราวนี้การทำงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยเลยจะต้องมีเรียกว่าจรรยาบรรณวิชาชีพเข้ามาร่วมด้วยนะครับหรือว่าตัว ethic สำหรับเรื่องของ professional ในสายนี้นะครับก็คือ counseling psychologist นะครับ ผมพอดีต้องบอกว่าก็เป็นการบ้านอีกแล้วนะครับถูกอาจารย์ให้มาอ่านนะครับ แล้วก็เลยรู้สึกว่า อยากแบ่งปันมิติแบบนี้ให้กับเพื่อนๆฟังว่า มันมีจรรยาบรรณนะแล้วก็คนที่เขาถูกเรียกว่า groom หรือฟูมฟักมาให้เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยไม่ได้แบบไป train ในระดับแบบ 3-4 วัน 1 เดือนแล้วก็ออกมาให้คำปรึกษาได้เลยเราอยู่กับสิ่งนี้นะครับผมถึง2 ปี กว่านิดนึงนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าวิทยานิพนธ์หรือว่าสาระนิพนธ์เนี่ยเราจะจบกันได้เร็วขนาดไหนนะอันนี้ก็จะเป็นสายอีกสายหนึ่งเลยนะครับเป็น education มากๆแล้วก็ เวลาของต้องบอกว่าอาจารย์เนี่ยที่มาโค้ชเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการ counseling เนี่ยมาเป็นหลายพันชั่วโมงนะครับผมบางท่านเนี่ยก็ทำงานแล้วก็รับคำปรึกษาเนี่ยให้ ทำการปรึกษาเชิงจิตวิทยาเนี่ยมาเป็นหลายสิบปีนะครับ ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยจะคอยมอนิเตอร์แล้วก็จะดูว่านักศึกษาคนคนนี้ตอนนี้มีคุณภาพเพียงพอแล้วหรือยังนะครับผมฉะนั้นก็เลยอยากจะ ลดความกังวลว่า แล้วมันรู้กันอยู่แค่2คนเนี่ยมันยังไงกันนะอะไรเงี้ยฉะนั้นผมบอกเบื้องต้นก่อนว่ามาเลยในเชิงของ ethic เนี่ยนะครับหรือจรรยาบรรณเนี่ยก็จะบอกข้อหนึ่งเลยก็คือว่า ผู้นั้นเนี่ยจะต้องจบหลักสูตรเนี่ยนะครับผมจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยอย่างน้อยนะครับหรือเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับอย่างน้อยคือ ปริญญาโทเป็นต้นไปนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าระบบนี้เนี่ยในแต่ละมหาลัยเนี่ยก็ ไม่ได้ยอมปล่อยให้ใครออกมาทำงานในลักษณะสุ่มเสี่ยงแบบนี้ได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นการที่จะมีบุคลากรคนหนึ่งออกมาทำงานด้านนี้เนี่ยก็คัดกรองกันอย่างดีนะครับผม ถัดมาเนี่ยจริงๆในส่วนของจรรยาบรรณเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตอนนี้ ในส่วนเรื่องของสมาคมจิตวิทยาการปรึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราจัดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็สมาคมเนี่ยก็เป็นผู้ออกเล่มจรรยาบรรณอันเนี้ยนะครับออกมานะครับซึ่งในจรรยาบรรณเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการรักษาคือพูดถึงหลายแกนนะครับ ผมจะค่อยๆพูดไปว่า 1 การรักษาความลับนะครับผม confidentiality นะครับผม confidentiality and privacy อันนี้ก็แน่นอนนะครับเราจะมีเหมือนกับ เรียกว่าสิ่งที่เราจะต้อง comply แล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพหมายถึง ถ้าเกิดเราผิดพลาดเนี่ยนะครับผม สมาคมมีถ้าต่อไปเราเริ่มมี license เกิดขึ้นมาเนี่ยสมาคมสามารถยึด license ได้แล้วก็สามารถเป็นศูนย์รวมของข้อมูลส่วนกลางเนี่ยนะครับผมให้ ผู้รับคำปรึกษาเนี่ยสามารถมาตรวจสอบได้นะครับผม แล้วก็ จริงๆมันก็จะมีหลักการว่าทุกครั้งที่เราจะเริ่มการปรึกษาเนี่ยนะครับ เราจะต้องแจ้งเว็บไซต์ของสมาคมก่อนเพื่อให้ ผู้รับบริการเนี่ยสามารถเข้าถึงการร้องเรียนได้อย่าง ง่ายดายนะครับผมเป็นธรรมไม่ใช่ว่าออกมาจากห้องแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ยไม่โอเคเลยกับเรื่องราวแบบนี้แบบนี้นะครับผมดู มันถูกต้องไหมอย่างเงี้ยสามารถร้องเรียนได้ก็คือผ่าน ช่องทางทางสมาคมนะครับผม แล้วก็ ผมชอบ คือเนื่องจากไอ้เล่มจรรยาบรรณอันนี้ก็จะมีการพูดถึงหนักในหลากหลายแกนนะครับผม เรื่องของ สวัสดิภาพของผู้ใช้บริการเนี่ยก็ต้องบอกว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับคำนึงถึงศักดิ์ศรี เคารพต่อความเป็นมนุษย์เคารพต่อ culture วัฒนธรรมที่เขาเติบโตมานะครับฉะนั้นการระวังเรื่องการตัดสินเนี่ยก็จะอยู่ในสิ่งที่ นักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยจะต้องพึงระวังนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไปเพื่อการแบบทำร้ายความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของผู้เข้าร่วมบริการอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ จะมีเรื่องของการเก็บค่าบริการนี้ก็ต้องแจ้งกันว่าเราจะมีการเก็บค่าบริการกันแบบไหนนะครับผมให้ตกลงร่วมกันก่อนแล้วก็จากนั้นก็ค่อยดำเนินการไม่ใช่แบบคุยก่อนแล้วก็ อยู่ดีๆก็มา เซอร์ไพรส์กับค่าบริการในลักษณะนี้นะครับคือยังพูดต่อเรื่องของการยุติการบริการและการส่งต่อคือบางทีเนี่ยต้องบอกว่าการที่ เราได้คุยกันเนี่ยบางทีเราจะรู้เลยว่า competency หรือจริต ระหว่างผู้รับบริการกับผู้ให้บริการเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันละนะครับผม หรือผู้บริการอยู่เนี่ยอาจจะมีเรียกว่าอยู่ในสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมด้วยก็ต้องบอกว่านักจิตวิทยาเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องราวเข้ามากระทบแล้วเขาก็จะต้องคอยดูแลจิตใจตัวเองถ้าเกิดเขาเองเนี่ยมีจิตใจที่ไม่พร้อมเนี่ยเขาจะต้องส่งต่อนะครับซึ่งการส่งต่อก็จะมีหลักเกณฑ์เขียนเอาไว้ว่าเฮ้ยเราต้องมาคุยกับผู้รับบริการก่อนนะ ว่าเราจะส่งต่อว่าเราจะยุตินะครับด้วยอะไรอย่างไรนะครับผู้รับบริการโอเคไหมหรือว่าจะรอไปพร้อมกันให้นักจิตวิทยาเนี่ยมีเหมือนกับ กำลังมีแรงใจที่พร้อมก่อนแล้วค่อย continue กันต่อหรือว่าไอ้เคสนี้มันเร่งด่วนมันต้องปรึกษาต่อเลยฉะนั้นอันนี้การส่งต่อก็อาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณานะครับผมพูดถึงการทอดทิ้งและการละเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบ เราจะต้องไม่แบบว่ารับมาแล้วแล้วอยู่ดีๆก็นัดไม่ได้สักทีนึงอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องธุรกิจที่ เราทำกัน2คนนะครับผมเป็น business ที่ เราอยู่กัน2คนเนี่ยถ้า นักจิตวิทยาอยู่ดีจะบอกปัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ผู้รับบริการก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องหรือว่ารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมได้เช่นกัน นะครับผม อย่างเรื่องการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยจริงผมย้อนกลับมานิดนึงก็คือ เวลาคือการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยทำได้จนถึงขั้นสูงสุดที่ปกติก็คือไม่เปิดเผยนะครับผมแต่ว่ากรณีที่มีศาลมาขอเนี่ยนะครับ เราสามารถเปิดเผยได้แต่เปิดเผยเฉพาะ ข้อมูลที่จำเป็นเท่านั้นสมมติเราคุยกันมาหลายชั่วโมงมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ศาลต้องการขอไปพิจารณาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้เท่านั้นนะครับผมสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของ สุนัขที่บ้าน นักจิตวิทยาก็ต้องตัดข้อมูลนะครับผมแล้วก็บลายที่เหลือเนี่ยเอาแต่แค่เรื่องสุนัขที่บ้านที่ศาลต้องการฟังเนี่ยนะครับเอาไปให้ศาลนะครับ เท่านั้นหรือกรณีที่นักจิตวิทยาเองเนี่ยเขาจะมี peer เหมือนกับ คุยกัน peer review หรือว่ามี supervision นะครับผมที่ให้ อีกคนนึงเนี่ยที่มีความสามารถด้วยเช่นกันเนี่ยมาช่วยดูมุมมองต่อสถานการณ์แบบนั้นแบบนี้เพื่อ ช่วยเหลือนักจิตวิทยาให้เกิดมิติหรือว่าการปรึกษาแบบไม่ bias แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการที่เราจะต้องข้อมูลตรงนี้ไปปรึกษากับ เรียกว่า supervisor เนี่ยนะครับเราจะต้อง blind ข้อมูลก่อนนะครับผม ห้ามมีข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งที่จะ refer มากลับมาได้ นะครับผม ถัดไปเนี่ยจริงๆก็มันก็จะมีรายละเอียดซึ่งผมรู้สึกว่าการอ่านเนี่ยคือสมาคมที่เขารวมตัวกันแล้วก็ มีการประชุมกันหลายรอบจนตกผลึกออกมาเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพเนี่ยก็ ค่อนข้างควบคุม ครอบคลุมนะครับผม ทุกๆเรื่องราวทุกๆกรณีนะครับผม จะมีการรับผิดชอบต่อฐานะผู้เชี่ยวชาญทางวิชาการและการดูแลตัวเอง ฉะนั้นนี้ก็ต้องเหมือนกับพูดถึงการรับทราบว่าวิชาชีพแบบนี้เราจะต้องคอยดูแลตัวเองนะให้มีความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับผมถ้าเกิดเราไม่หมั่นทำเนี่ยปล่อยปะให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มีความสุ่มเสี่ยงในการเกิด คุณภาพจิตใจที่ไม่ดีเนี่ยก็จะอาจจะ bias ได้นะครับผม แล้วก็การรับผิดชอบเนี่ยหนึ่งในนั้นก็พูดถึงว่าวุฒิระดับการศึกษานะครับผมทางด้านจิตวิทยาการปรึกษานะครับก็คืออย่างน้อยต้องปริญญาโทขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะต้องมีประสบการณ์นะครับการปรึกษาเนี่ยภายใต้การนิเทศ การนิเทศก็คือ counseling supervision นะครับ คืออันเนี้ย ผมจะบอกว่าเป็นอะไรที่ผมรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าการมีอยู่ของกฎในลักษณะแบบนี้มันทำให้ อย่างน้อยอ่ะ ก็ช่วยเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกมิติหนึ่งนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยใครไปเรียนอะไรก็ได้แล้วก็อยู่ดีก็มาให้คำปรึกษาเลยนะครับ ตอนสุดท้ายของปริญญาโทเนี่ยอย่างของมหาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจะต้องไปฝึกงานจริงนะครับ200ชั่วโมงก็คือถ้าตีเป็นนาทีก็ตกประมาณ 12,000 นาทีนะครับ แล้วก็เอาสิ่งที่เราเจอเนี่ยหน้างานเนี่ยที่เรา เข้าไปรับฟังจริงๆเข้าไปทำงานจริงๆเนี่ยมาปรึกษากับ อาจารย์นะครับผมให้อาจารย์เห็นมุมมองและเห็นการเติบโตของเราด้วยว่าเรา ฝึกฝนและเติบโตอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยอย่างที่บอกคนคนหนึ่งกำลังจะออกไปทำงานจริงในสังคมเนี่ยแล้วเรื่องราวไปรับรู้กันอยู่แค่2คนเนี่ยนะครับผมมันก็ดูไวโอเลตกันนิดนึงนะครับผมก็พูดถึงเรื่องว่านักจิตวิทยาเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคือไม่ใช่จบมาแล้วเนี่ยแล้วก็ฟรีดองค์ความรู้เลยแล้วก็ทำงานแต่เรื่องราวแบบนี้ฉะนั้นถ้ามีเทคนิคใหม่ๆมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเนี่ยมีงานวิจัยใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องคอยติดตามแล้วก็คอยอ่านนะครับผม เป็นต้นนะครับ การไม่เลือกปฏิบัตินะครับผม ต่อเรียกว่า อัตลักษณ์ทางเพศรสนิยมทางเพศฐานะทางเศรษฐกิจต่างๆพวกนี้ก็เป็น จรรยาบรรณที่นักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยจะต้องพึงระวังนะครับผม มีการรับผิดชอบต่อสาธารณะด้วยนะครับผมคือจะต้องเป็นกลางแล้วก็เวลาแสดงความเห็นเนี่ยต่อสาธารณชนเนี่ยก็ต้อง เหมือนกับว่าใช้หลักการและเหตุผลนะครับผม แล้วก็ ต้องไม่ ตัดสินบุคคลที่3อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือถ้าจะต้อง ตัดสินเนี่ยก็จะต้องเรียกว่าเท่าที่จำเป็นนะครับผมแล้วถ้ามีอะไรที่ดูแบบคลุมเครือเนี่ยเราก็ต้องคุยกัน ในแบบ เรียกว่าในหลายๆคนก่อนเพื่อลงมติออกมานะครับผม มีพูดถึงเรื่องความสัมพันธภาพกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมิติเนี้ยน่าสนใจมากนะครับผมคือเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงแนวทางการทำงานที่แตกต่างกันเนี่ยแต่ละคนก็จะมี approach ที่แตกต่างกันใช่ไหมครับ เราก็ต้องเคารพนะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมชอบแนว humanistic เนี่ยแล้วก็คอยไปบอกแต่คนอื่นว่าเฮ้ย แนวนั้นแนวนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องเคารพ เรียกว่าสัมพันธภาพ กับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆด้วยนะครับผม นะครับ มี อะไรอีกนะครับ ปึ๊บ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  นะครับ แล้วก็ เรื่องของการที่เราเป็นการตั้งแต่เราเป็น supervision เองนะครับ คือเป็นผู้นิเทศเองให้กับ counselor คนอื่นๆ หรือว่าเราเองเนี่ยเป็นผู้ฝึกฝนอยู่นะครับ ที่จะต้องมี ผู้นิเทศที่คุยกับเรานะครับผม อันนี้ก็มีการลงรายละเอียดพูดถึงตั้งแต่ความพร้อมของ ผู้ที่จะให้ supervision นะครับผมจะต้องมีทักษะผ่านการฝึกอบรม มีประสบการณ์อย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วก็ ขอบเขตความสัมพันธ์นะครับว่า ระหว่างเราเนี่ยที่เป็น counselor ฝึกหัดอยู่เนี่ยนะครับกับผู้ที่ให้คำเป็น supervision ของเราหรือว่าผู้ที่ให้การนิเทศของเรา เราต้องไม่มีสัมพันธ์เชิงซ้อนกันนะครับผมอันนี้ก็มีการระบุเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะให้ ผู้นิเทศเนี่ยรักษาความเป็นกลางได้ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ยังมีพูดถึง การวิจัยการเผยแพร่ผลงานการตีพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ ก็ นักจิตวิทยาก็จะต้องออกแบบงานวิจัยทำงานวิจัยที่แบบสอดคล้องกับมาตรฐานระเบียบนะครับผมจริยธรรมของการวิจัยนะครับผมเช่นแบบการพิจารณาการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์อะไรเงี้ยพวกนี้ก็ต้องก็ไปถึงด้วยนะครับ อันนี้ถูกวิชาการเกินไปนะครับผมการปรึกษาทางไกลโดยใช้เทคโนโลยีนะครับผม อันเนี้ย ก็จะมีการคุยลงถึงความรู้แล้วก็เรื่องของกฎหมายที่ต้องพิจารณาการทำเขาเรียกว่าการให้คำยินยอมนะครับผมการ ดูแลเรื่องของ Data นะครับเรื่องของ เรียกว่า personal ที่เราเก็บ record วิดีโอไว้ถ้าเกิดมีการอนุญาตให้ record เนี่ยความรับผิดชอบที่นักจิตวิทยาจะต้องดูแลของพวกนี้ให้เป็นหลักฐานใน แบบ confidential ให้กับผู้รับบริการอย่างเดียวเนี่ยอันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของนักจิตวิทยานะครับผม การที่จะต้องให้ผู้รับบริการเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับทำ identity checking นะครับ ก็จริงๆนี้ก็ค่อนข้างลึกเหมือนกันแต่ว่า ก็ต้อง concern ในระยะยาวเหมือนกันถ้าผู้รับบริการเนี่ยใช้ AI นะครับผม deep fake มาเนี่ย นักจิตวิทยาก็ต้องแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นคนอื่นเนี่ยอันนี้นักจิตวิทยาก็ต้องเหมือนกับมีการยืนยันตัวตนของผู้เข้าใช้บริการอย่างเหมาะสมนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมีพูดถึง area ที่เป็นเหมือนกับสีเทานิดนึงตรงที่ว่า ถ้าเกิดจรรยาบรรณนะมันขัดแย้งกับกฎหมายครับหรือว่า ใดๆก็แล้วแต่นะครับเช่นกฎหมายบอกขอแต่ผู้รับการปรึกษา ยังยืนยันว่ายังไงก็ไม่ยินยอมเนี่ยนะครับ มันจะ work กันยังไงอันนี้ก็จะมีเรื่องของการที่แบบว่า เราจะต้องมาร่วมกันปรึกษานะครับผมกับนักจิตวิทยาหลายๆคนนะครับแล้วก็หามติร่วมแต่ว่าการ ปลายทางหรือการตัดสินเนี่ยก็จะเขียนไว้เลยชัดเจนว่าเพื่อเป็นประโยชน์ของผู้รับบริการเป็นสำคัญนะครับผม อันนี้ก็จะเรียกว่า เพื่อป้องกันนะครับผมไม่ให้เกิดข้อพิพาทนะหลักการก็จะมีเขียนไว้ค่อนข้างเยอะมากนะครับผม เนี่ยพูดถึงเรื่องของ ความหลากหลายทางวัฒนธรรมด้วยนะครับก็ต้องอันนี้เขาจะพูดถึงว่า เฮ้ยการตระหนักรู้ของตัวตนของนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยต้องระวังนะเรื่องทัศนคติความเชื่อของตัวเองไม่เอาคุณค่าหรือความเชื่อของตัวเองเนี่ยไปอยู่ในเซสชั่นการปรึกษานะครับผม การที่เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับผมหรือผลกระทบต่างๆนะครับ นะครับเรื่องของมุมมองที่มีต่อโลกนะของผู้ใช้บริการนะครับ ทัศนคติความเชื่อที่มีต่อผู้ใช้บริการนะครับนักจิตวิทยาก็ต้องตระหนักถึงอารมณ์ของตนเองทั้งทางบวกทั้งทางลบนะครับที่อาจจะก่อให้เกิด ต่อสัมพันธภาพในการปรึกษาเนี่ยนะครับผม ต่อกลุ่มชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งนะครับอันนี้ก็ให้เห็นว่า คือการเขียน เรื่องของจรรยาบรรณเนี่ย ทีมที่เป็นสมาคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับผมแล้วก็ลงรายละเอียดให้ครอบคลุมหลากหลายมากมากๆนะครับผม นะครับ จริงๆรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่าก็อาจจะชวนคุยประเด็นนี้ก็ที่อยากจะเอาเรื่องจริยธรรมมาพูดเนี่ยหรือจรรยาบรรณเนี่ยก็เพราะว่า อยากจะให้เห็นว่า มีกลุ่มวิชาชีพที่เราดูแลอยู่นะครับผมที่กลุ่มวิชาชีพที่ดูแล สาขาอาชีพนี้นะแล้วก็ไม่ยอมปล่อยให้เป็นไปตามว่าใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมอย่างน้อย มีกลุ่มวิชาชีพคอยดูแลนะครับผมแล้วก็ บุคลากรที่มาร่วมกันในการ ทำงานพิจารณาทางแก้ไขจรรยาบรรณวิชาชีพของนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยก็เป็นบุคลากรที่รวบรวมมาจาก หลากหลายมหาลัยนะเท่าที่ผมสแกนดูเนี่ยนะครับผมทั้งหมดเนี่ยก็ นะครับผมตั้งแต่คนทำร่างเองก็7คนมีพิจารณาแก้ไขอีกก็อีก9คนนะครับผม ก็มาจาก หลากหลายมหาลัยนะครับผมมีทั้งคนที่ทำงานแล้วไม่ได้เป็นอาจารย์หรือเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยจากองค์กรต่างๆก็มาร่วมด้วยในการ ให้ความเห็นแล้วก็สร้างเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็เลย คิดว่าเป็นข้อมูลที่ คิดมาดีแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นเวอร์ชันแรกและ ในเร็ววันนี้เนี่ยนะครับ การอาชีพที่เรียกว่านักจิตวิทยาการปรึกษาเนี่ยหรือว่าการปรึกษาเชิงจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีสมาคมนะครับผมมาดูแลนะครับผมแล้วก็มารับเรื่องร้องเรียนนะครับ ก็ เน้นย้ำว่าปลอดภัยแล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของผู้รับบริการอันสูงสุด แน่นอนนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ